วิธีจัดสรรพลังงานไปที่บัตร WeFi ของคุณ ตอนนี้คุณได้สั่งซื้อและเปิดใช้งานบัตร WeFi แล้ว ถึงเวลาจัดสรรพลังงานแล้ว เพื่อลดค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บเมื่อใช้บัตรของคุณ ให้ฉันแสดงวิธีจัดการและจัดสรรพลังงานของคุณได้อย่างง่ายดาย แต่ที่นี่เพื่อดำเนินการต่อ หากบัตรของคุณถูกเปิดใช้งานและคุณมีพลังงานเพียงพอ คุณควรเห็นหน้าจอนี้พร้อมกับปุ่ม จัดสรรพลังงาน ถ้าไม่เช่นนั้น หากคุณยังไม่ได้สั่งซื้อบัตรของคุณ คุณจะเห็นปุ่ม สั่งบัตรเสมือน หากคุณยังไม่ได้เปิดใช้งานบัตร คุณจะได้หน้าจอนี้พร้อมปุ่มสีส้ม เปิดใช้งานบัตร และถ้าคุณยังไม่มีพลังงานเลย คุณจะเห็นหน้าจอนี้พร้อมปุ่ม รับพลังงาน การจัดสรรถูกบล็อกรวมถึงการสั่งซื้อ การเปิดใช้งานและการเติมพลังงานนั้นง่ายมาก แค่ทำตามขั้นตอนที่แสดง หรือดูวิดีโอวิธีการก่อนหน้านี้ของเราเพื่อขอความช่วยเหลือ ตอนนี้จากหน้าพลังงาน คุณสามารถเปิดเมนูนี้ได้ เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับการจ่ายพลังงานแบบทันทีโดยสรุปคือ คุณยังสามารถกดปุ่ม รับพลังงาน เพื่อเติมเพิ่มได้ ตอนนี้ค่าธรรมเนียมบัตรถูกตั้งไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ตามค่าเริ่มต้น การจัดสรรพลังงานช่วยให้คุณลดอัตรานั้นลงได้ เพื่อที่คุณจะได้ประหยัดมากขึ้นทุกครั้งที่ใช้จ่าย คุณสามารถดำเนินการได้โดยการแตะจัดสรรพลังงาน หรือเลื่อนแถบสไลด์ด้านข้างขึ้นไปจนสุด ที่นี่เรามี สอง โหมดการจัดสรร อัตโนมัติและแบบกำหนดเอง โหมดอัตโนมัติจะใช้พลังงานปัจจุบันของคุณเพื่อลดค่าธรรมเนียมโดยอัตโนมัติ และมุ่งไปที่การบรรลุอัตราค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ โหมดกำหนดเอง ให้คุณตั้งค่าการใช้จ่ายรายเดือนและเป้าหมายค่าธรรมเนียมเอง ตอนนี้เราจะใช้โหมดอัตโนมัติ พลังงานที่จะจัดสรรคือจำนวนที่ต้องใช้ เพื่อให้ถึงอัตราค่าธรรมเนียมตามเป้าหมายของคุณ ซึ่งถูกกรอกไว้ล่วงหน้าแล้ว ด้วยค่าที่ต้องใช้เพื่อปลดล็อกอัตราที่ต่ำที่สุด บัฟเฟอร์ คือพลังงานเสริม เพื่อป้องกันการเพิ่มขึ้นของค่าธรรมเนียมที่ไม่คาดคิด เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แตะปุ่ม จัดสรรอัตโนมัติ แล้วเสร็จสิ้น พลังงานของคุณได้ถูกจัดสรรเรียบร้อยแล้ว ไปที่บัตร WeFi ของคุณ ที่สำคัญค่าธรรมเนียมบัตรของคุณลดลงเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คุณสามารถตรวจสอบค่าธรรมเนียมที่ลดลงได้ ในธุรกรรมใหม่ๆ เห็นไอคอนพลังงานนี้ไหม นั่นหมายความว่ามีพลังงานถูกใช้ในธุรกรรมนั้น ดังที่คุณเห็นแทนที่จะถูกคิดค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ คุณถูกคิดเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ประหยัดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าธรรมเนียมธุรกรรม WeFi เมื่อเวลาผ่านไป และเมื่อคุณใช้พลังงานของคุณไป คุณอาจจะแปลกใจที่ค่าธรรมเนียมบัตรของคุณเพิ่มขึ้น ถ้าคุณเห็นมันเพิ่มขึ้นเหมือนตัวอย่างนี้เป็น สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มันหมายความว่าพลังงานของคุณไม่ครอบคลุมการใช้จ่ายจริงอีกต่อไป หรือบัฟเฟอร์ของคุณหมดแล้ว เพียงแต่จัดสรรพลังงานอีกครั้ง จากตรงนี้คุณสามารถเปลี่ยนไปใช้โหมดกำหนดเอง เพื่อปรับค่าธรรมเนียมโดยไม่ต้องเติมพลังงาน หรือดำเนินการต่อด้วยโหมดอัตโนมัติโดยเพิ่มพลังงานมากขึ้น คุณสามารถเติมพลังงานได้ สาม วิธี หนึ่ง คือขยายระยะเวลาการฟาร์มของคุณไปเป็น ห้า ปี สำหรับกลยุทธ์ ไอ ที โอ Unit ที่มีอยู่แล้วของคุณ ซึ่งจะให้พลังงานสูงสุดแก่คุณทันที วิธีที่ สอง ซื้อ ไอ ที โอ Unit เพิ่มและฟาร์มไว้เป็นเวลา ห้า ปี หรือวิธีที่ สาม ใช้โทเค็น WeFi ที่คุณมีอยู่ นำไปฟาร์มและรับพลังงานทันที ตัวเลือกทั้งหมดนี้มีอยู่ในแท็บพลังงาน อย่าลืมดูวิดีโอก่อนหน้านี้ของเราเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม และนั่นคือทั้งหมดทุกการรูดบัตร ทุกการใช้จ่ายทุกการจัดสรร ทั้งหมดนี้ช่วยให้คุณควบคุมได้ดียิ่งขึ้น ค่าธรรมเนียมต่ำลง และวิธีที่ฉลาดกว่าในการใช้บัตร WeFi ของคุณ เป็นเจ้าของพลังการใช้จ่ายของคุณเติมเต็มด้วยพลังงาน